สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ The High Priestess นะคะ และความเป็นมานะคะของเทพีเซโฟนี หญิงงามผู้นี้เป็นราชินีผู้เลอโฉมแห่งปรโลก ชื่อว่าเทพีเพอร์เซโฟนี เป็นพระธิดาของเทพซุสกับเทพีดิมิเตอร์ เป็นเทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากนางไม่อยู่จึงจะทำให้ที่นั่นแห้งแล้ง ความสวยของนางเป็นที่ถูกใจของเทพฮาเดสในอาณาจักรใต้พิภพมากที่สุด จึงทำให้เทพฮาเดสลักพานางไปใช้ชีวิตคู่ใต้ภาคพิภพ เทพฮาเดสมีความสุขที่ได้เคียงคู่กับนาง แต่นางทรงเกลียดพระสวามีมากที่สุด เกลียดถึงว่าต้องเย็นชาไม่ยินดีไม่ยินร้ายในการครองคู่ แต่เมื่อคราใดนางได้ขึ้นสู่พื้นพิภพ ใบหน้าที่เย็นชาจะกลับกลายเป็นใบหน้าสดใสสดชื่นอารมณ์ดี ความแห้งแล้งบนโลกหายไป ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ